การเพิ่มเสียงเข้าไปยัง Timeline ก็ทำได้ง่ายๆ โดยการลากไฟล์เสียงไปวางไว้ใน clip bin จากนั้นก็ เลื่อน Playhead ไปยังจุดที่ต้องการจะ วางเสียงลง จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาบนเสียงที่ clip bin แล้วก็คลิกไปที่ Add to Timeline at Playhead ก็จะเป็นการวาง เสียง บน Timeline ณตำแหน่งของ Playhead หรือ ในกรณีที่เราไม่ได้กำหนด ว่าจะให้วางตรงไหน ในกรณีที่ Playhead นั้นอยู่ในจุดที่ เราไม่ต้องการ เช่นอาจจะอยู่บริเวณนี้ เมื่อเวลาเราเพิ่มเสียงเข้ามามันก็จะอยู่บริเวณ Playhead เสียงนั้นไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ เราก็สามารถที่จะเลื่อนเสียงไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้โดยการคลิกไปที่ เสียง จากนั้นก็ คลิกเสียงแล้วก็ลากไปยังจุดที่ต้องการจะวางเสียง นี่ก็เป็นตัวอย่างของการ เพิ่มเสียงเข้าไปใน Timeline เพื่อใช้ในการตัดต่อ